เฮ้ยพี่อาทิตย์ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อพอดีพี่เช็คยางพี่ว่าจะไปต่างจังหวัด
ทำอะไรคะ เหรอคะ
อืมแล้วปกติอ่ะเวลาที่หนูจะไปต่างจังหวัดหนูเช็คยางบ้างไหมอ่ะ
ไม่เคยเช็คเลยต้องเช็คด้วยเหรอคะ
เอาเช็คสิ ต้องเช็คด้วยอ่ะงี้เดี๋ยวพี่แนะนำให้หลักๆนะอย่างแรกเลยเราต้องเช็คที่แก้มยางก่อนนะครับเพราะว่าแก้มยางเนี่ยมันเป็นส่วนที่บางที่สุดของตัวยางเพราะฉะนั้นเนี่ยแก้มยางเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของมีแตกลายงาไหมนะครับมีบาดบวมตำอะไรหรือเปล่า
อืม อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเช็คด้วยตาเปล่าก่อนเลยว่ายางทั้งสี่เส้นของเราเนี่ย มันมี รอยบาดรอยบวมรอยตำอะไรไหมนะครับถ้าสภาพไม่พร้อมก็ไม่ควรใช้นะครับนี่คืออย่างแรกนะและข้อที่สองนะครับเรื่องของวันผลิตยางนะวันผลิตยางเนี่ยมันก็จะมีเลขสี่ตัวแบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดแรกก็คือเรื่องของสัปดาห์ที่ผลิต นะแล้วก็ชุดที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของ ปีที่ผลิตแต่ว่าจะเป็นปีคริสตศักราชนะครับอย่างเช่น หนึ่งแปดก็คือเป็นปีสองพันสิบแปดนั่นเองอายุยางเนี่ยมันมีของมันอยู่เวลาที่เราใช้นะครับ ใหญ่แล้วเนี่ยถ้าถ้าอายุยางนะ วันที่ผลิตนะครับจากวันที่ผลิตผมย้ำนะไม่ได้จากวันที่เราเปลี่ยนหรืออะไรจากวันที่ผลิตเนี่ยมันควรจะไม่เกินสามปีนะครับนี่คือหลักความปลอดภัยนะไม่เกี่ยวกับเงินในกระเป๋าหรือว่า อะไรทั้งนั้นนะครับหลักความปลอดภัยเลยไม่ควรเกินสามปีแล้วก็ถ้านับเป็นกิโลสำหรับผู้ที่ใช้งานเยอะๆก็คือไม่ควรเกิน ห้าหมื่น กิโลควรจะต้องเปลี่ยนได้แล้วนะครับนี่คือตามหลักความปลอดภัยส่วนใครสะดวกแบบไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกอันนึงนะครับก็คือความลึกของดอกยางนะความลึกของดอกยางเนี่ยเวลาที่เราดูหนึ่งเราดูด้วยสายตาก็ได้นะครับแต่สิ่งที่มันจะมีตัวบอกก็คือ ยางทุกๆเส้นนะครับนะอาจจะมีตัวสามเหลี่ยมแบบนี้หรือยางบางยี่ห้อก็จะเป็นตัวการ์ตูนที่เป็นตัวการ์ตูนที่เป็นแบรนด์ของเขาอะนะครับผมผมไม่เอ่ยละกันแต่หลักแล้วส่วนใหญ่จะมีเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ชี้ปลายยางหนึ่งเส้นเนี่ยจะมีตัวสามเหลี่ยมตรงนี้ประมาณหกจุดหรือเอาง่ายๆว่าประมาณทุกๆหกสิบองศานะครับสามเหลี่ยมตรงนี้บอกอะไรเราก็คือมันจะชี้ไปที่สะพานยางตรงนี้นะครับปกติแล้วสะพานยางจะมีอยู่ในร่องยางนะถ้าเราใช้งานไปเรื่อยๆจนหน้ายางที่เป็นดอกยางตรงนี้ครับมันสึกหรอไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยจนไปถึงสะพานยางตรงนี้หรือปุ่มตรงนี้นะครับถ้าเสมอกันแสดงว่ายางเส้นนี้เราต้องเปลี่ยนได้แล้วเพราะว่ามันจะมีความบางของยางค่อนข้างเยอะและในขณะที่เราขับขี่ไปเราอาจจะไปโดนสิ่งแหลมคมหรือว่าอะไรบาดทำให้ยางระเบิดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูตรงนี้ด้วยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยการสลับยางทุกๆหกเดือนหรือทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันจะทำให้หน้ายางของเราเนี่ยได้หมุนเวียนสับเปลี่ยนนะครับโดยเฉพาะรถบ้านเราเป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหน้าการที่ขับเคลื่อนล้อหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นล้อหน้าเนี่ยจะสึกหรอมากกว่าล้อหลังเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สลับเลยมันจะทำให้ล้อหน้าเนี่ย สึกมากกว่าปกติแล้วพอ เราไม่สลับนานๆ แล้วเราไปสลับอีกทีนึง ยางที่สึกแล้วเนี่ยพอเอาไปสลับเป็นด้านหลังเนี่ยการขับขี่มันก็จะไม่เหมือนกันมันจะไม่เท่ากันนะครับพวงมาลัยต่างๆ มันก็จะรู้สึกผิดเพี้ยนไปด้วย เพราะฉะนั้นควรจะสลับหน้ายางนะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเนี่ยทุกๆ หมื่น กิโลผมย้ำนะ หรือทุกๆ หก เดือนนะครับ นำไปใช้ได้ ครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามด้านการขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ สามารถส่งคำถามมาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับน้องมิ้นนะครับ จะหาคำตอบมาให้ในคลิปถัดๆไป
สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆกับมิ้นและพี่อาทิตย์นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งให้เราด้วยค่ะ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย